มาหรือยังเถอะ
มาแล้ว
โธ่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นโอกาสเหมาะของพี่นาแล้ว ที่จะได้เอาคืนพี่เจนสักที ช่วงหลังๆมาเนี่ยพี่นาโดนถูกกระทำย่ำยีโดนแกงออกจะบ่อยครั้ง ถ้าดูจากคลิปไฮไลท์มาแล้วนะ ก็รู้แล้วล่ะว่าจะแก้ไง พอดีพี่นาเนี่ยได้ไปดูคลิปของพี่โน้ตแอ็กซิเดนแกล้งพี่บีไว้ ชอบมาก พี่เจนต้องโดนแบบพี่บี ต้องโดนแบบนั้นเท่านั้น เราจะต้องเอาคืนให้ได้ ไปเป็นกำลังใจให้พี่นา ไปดูกันเลยเถอะว่าเราจะทำได้ไหม วันนี้เราต้องให้พี่โน้ตมาช่วย เพราะเขาแกล้งพี่บีทีไรสำเร็จทุกที
แต่ผมกลัวพี่ไม่สำเร็จนี่แหละ
เฮ้ย
สำเร็จเปล่า
พูดอย่างนั้นสิ ใจคอไม่ดี งานนี้ต้องสำเร็จ
ขอความมั่นใจหน่อย
บีโดนเต็มๆหัวเลยนะ เจนจะรอดได้ยังไง โดนอยู่แล้ววันเนี้ย
หมดสิต้องหมดสิ
หมดเลยเหรอ
เออ
อ๋ออย่าไปเกรงใจใครทั้งนั้นน่ะ
อยากจะแกล้งแล้วต้องเอาให้สุดเอาให้เหนียวไปเลย
เธอ ถึงก็ต้องร้องขอชีวิตละเจน <laughs> คลิปเนี้ย
พูดดิเจนมึงเหนียวแน่
ให้พี่พูดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเจนรู้ตัวของเขาเองพี่โน้ต
เหรอ
เดี๋ยวพี่จะตีต่างว่าพี่ไปอาบน้ำ
อ๋อ
อยู่ในห้องน้ำแล้วเรียกให้เจนเอาของไปให้
โอเค
ไปดูหน้าตาพี่เจนเวลาโดนเปียกๆโดนขันเคกหัวอะไรแบบที่พี่บีอะเห็นแล้วขำอะแค่คิดก็ตลกอะ
อืม
ไปดูกัน <laughs> รอยยิ้มของผู้ชนะ
เออ
ทำไมนะ
ดีๆเด้อ
ดีๆเด้อ
อยู่ไหม
ดีดีดี โอเค พี่อะวางกล้องอยู่ตัวไว้จับ react พี่เจน โดนฉันแน่
เปิดประตูนะ
โอเค
พี่แอบอยู่ตรงนี้แหละ
เออพี่แอบตรงนี้ เจน
ฮะ
พี่จะอาบน้ำเอาอันนี้พี่หน่อยผ้าเช็ดตัว
อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วๆ ได้ยัง
พี่นาเขาจะแกล้ง
เขาเอาขันอะ ที่โน้ตเคยแกล้งหนูอะ เอาผ้าไปเอาผ้าไปเอาผ้าไปเขา
มาหรือยังเถอะ
มาแล้ว
โธ่
อ่ะแล้วลืมบอกผ้าขนหนูเข้าไปหรือไงล่ะ
เออ
อ่ะมาแล้วมาแล้วพี่แป๊บนึงกำลังมามาแล้ว
อ้าว แล้วทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้วะ จริงๆมันต้องตกทางนี้สิ
เอ้าหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่าพี่อันนี้อยู่พี่ทำอะไรอยู่ล่ะทำคลิปอยู่เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ร้องไว้มาสั่น
เดี๋ยวไอ้พวกนี้บอกใช่ไหมหรือยังไงหรือเจนรู้หรือยังไงพูดมาสิ
หนูไม่รู้
มันไม่ใช่แบบนี้อะที่พี่คิดอะ ไอ้โน้ตบอกใช่ไหม
ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่
เอาเร็วๆแกล้งใหม่แกล้งใหม่เอาเอา
ไรแกล้งไอ้เจน ให้เอาคืน
อ๋อเมื่อกี้พี่น้องเขาก็ดูผม
แล้วขัดขาทำไมล่ะ
ใครขัดขาแกไม่มีเลย
ผมจะเอาให้ให้พี่เอามาวางใหม่
แล้วก็เป็นคนช่วยเปิดคลิปทำทุกอย่าง ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
อ่ะเดี๋ยวให้
เอามา
ให้เขาปิดคลิปก่อนอะเขาเป็นคนแกล้ง
ไปไปปิดอ่ะปิดคลิปด้วยค่ะ
ไม่ปิดไม่แปดแล้วจะไปอาบน้ำ
เดี๋ยวพี่ล้างน้ำให้หนูด้วย
เอ้า
เหนียว
มันไม่ทำเลยค่ะ
พี่เป็นคนคิด
เออก็พี่เป็นคนผิดพี่ก็ต้องทำดิ
เนี่ยดูดิโอ้โห
หกหมดเลยเนี่ย
แล้วนี่ล่ะเนี่ยไม่คิดเหรอ
อุ้ยหัวแตกหรือเปล่า
เออดูดิ
ดูดิ
ขันเป็นไรปะน่ะดูขันพี่ซื้อขันให้เขาใหม่ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องห่วงพี่ค่ะผมผมไม่ปิดค่ะ เพราะแค้นนี้ยังไงก็ต้องชำระแล้วต้องเอาคืนให้ได้สามคนด้วยทั้งแอ็กซ์เดแล้วก็เจน ฉันจะไม่มีการยอมแพ้เลยค่ะเดี๋ยวจะโดนสองคนผัวเมียเนี่ยแอ็กซ์เด
โอเค คลิปนี้แค่นี้พอแกล้งเขาแต่ตัวเองโดนเอง